ได้บุคคลและก็นิติบุคคล ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็แต่ละจังหวัดประมาณสี่สิบจังหวัดด้วยคณะกรรมการแต่ละจังหวัดนี่นะ เราอึ้งนะ สรรพากรตอบเรามาคำแรกเราบอกว่า ไม่อยู่ในสารบบของสรรพากร เรื่องที่เราตามไปที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่รัฐสภาด้วย เขาก็อ้างว่าเป็นเรื่องของศาสนา เราก็ถามว่าไอ้ตราฮาลาลของคุณเนี่ยไปจดที่กรมการศาสนาหรือไปจดที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา เขาบอกว่าจดที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ก็บอกว่า กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาจดเครื่องหมายศาสนาเลย ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณคุณก็อยู่ในกรอบของ การค้า แล้วฝ่ายนิติกรของสรรพากรก็ตอบว่า ถ้าคุณจะอ้างเรื่อง ศาสนาคุณเอาเรื่องของเงินเนี่ยไปทำบุญนะนะ คุณต้องมีใบเสร็จไม้ครบนะ ถ้าคุณไม่มีมันครบคุณก็ไม่ได้รับการยกเว้น เราตามกับสรรพากรมา สามสี่ ครั้ง ว่าถึงไหนแล้วเรื่องการชำระภาษีของคณะกรรมการเนี่ย ล่าสุดเราตามไปสามสี่ถึงห้าครั้งนะใช้เวลาประมาณ สามสี่ ปี เรื่องนี้ที่เราไม่ได้วนมาที่นี่เพราะเราเดินสายแบบนี้ฮะ เราไปตามสรรพากรท้ายสุดก็ตอบมาว่า รายเนี้ย เขาตรวจแล้ว ตามระเบียบตามข้อกฎหมายอะไรอะไรเขานะ แต่เปิดเผยไม่ได้ เป็นความลับ เขาไม่ได้พูดตรงๆนะว่าเก็บ แต่ว่าตรวจแล้ว เราก็สงสัยต่อนะ เรื่องนี้เราก็เลยส่งให้นายกอนุทินนี่แหละ ช่วยตามวิธีอะเพราะประเทศเราก็ยากจนนะภาษีหายไปเยอะรั่วไหลถ้าได้จาก ไอ้ตรงนี้มาเนี่ยก็ได้ตังค์อีกหลายตังค์เข้าคลัง นะ ก็เราก็เลยอ้างอุทธรณ์ไปว่า ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกว่า รัฐเนี่ยต้องเปิดเผยพวกนี้ไม่เป็นความลับนะ มันไม่เกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับสถาบันสถาบันเลยเลย
ก็ผม
นะโอเคนะ
ใช่ครับผมคิดว่าก็ก็เป็นสิ่งที่อันไหนที่กำหนดว่า ไม่ให้เปิดเผยก็ที่เขียนกฎหมายไว้คือถึงจะดำเนินการได้ก็คือต้องเปิดเผยเป็นส่วนใหญ่เนาะเรื่องของความโปร่งใสเนาะอันนี้ผมผมผมเพิ่มเติมนิดนึงว่าในในกระบวนการเนี่ยของการรับรองมาตรฐานหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับคือผมคิดว่า เช่นสมมติว่าตัวคณะกรรมการ อิสลามกลางหรือว่าของของจังหวัดเองเนี่ยครับในการเขาเรียกว่าค่าบริการเนาะในการไปตรวจในการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าท่านก็อาจจะตามส่วนนั้นด้วยก็ได้ครับว่าเอ๊ะเขาเขากำหนดขั้นตอนในการให้บริการยังไง การคิดค่าบริการเนี่ยคิดจากต้นทุนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือก็ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่จะเอาไปเป็นข้อมูลเนาะให้ทางสรรพากรได้ว่าเออรายละเอียดมันเป็นยังไงอย่างนี้เนาะนะครับก็ก็ผมคิดว่าหลายๆส่วนครับแต่ว่าในในฐานะวันนี้ที่ท่านมาอย.เนี่ยแล้วเราดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ที่อย.ดูแลรับผิดชอบก็ ก็รับเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ จะสื่อสารต่อให้ทางจังหวัดเนาะพี่หนุ่มเนาะนะครับให้ให้รับทราบว่ามีประเด็นอีกมุมนึงเรื่องของ concern เรื่องนี้อยู่นะครับก็จะได้ปฏิบัติไปในแนวเดียวกันนะครับ
ผมขออนุญาตทันทีเดียวนะครับสำคัญที่สุดครับตอนนี้คืออย่างนี้
นานๆมาทีขอพูดนิด
คือคือ คือคือประเด็นเรื่องของการทำหน้าที่ของอย.เนี่ยผมผมคิดว่าสุดยอดนะ
ไม่เราเรา
แต่ว่าวันนี้ผมขอ ขอเอ่อประเด็นในเรื่องของการทำหน้าที่ของบุคคลตามกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วย ช่วยตรงนี้นิดนึงครับเพราะว่าเรื่องของฮาลาลเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าเทียบกับแก๊งสแกมเมอร์นะครับ
ลาน
เอ่อ เอ่อเรื่องของฮาลาลเนี่ยเป็นแก๊งฮาลาลที่ ร้ายกว่าแก๊งสแกมเมอร์เป็นหลายร้อยเท่า เพราะอะไรใช่ไหมฮะ
ตามกฎหมาย
มันมีการวางสเปคถึงขั้นที่ว่า เอ่อฝ่ายผลิต นะครับฝ่ายต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นอิสลามด้วย เขาวางสเปคไว้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โจร
เอ่อมันไม่ใช่แค่ว่า
โจร โจรถูกต้องตามกฎหมาย
วางสเปคว่าเอ่อถ้าเกิดโรงงานนี้มีทำฮาลาลแล้วเนี่ย เอ่อวัตถุดิบอะไรต่างๆที่ต้องซื้อเนี่ยก็จะต้องเป็นฮาลาลทั้งหมดนะ อันนี้วางสเปคไว้ละเรื่องเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง